ที่เดียวชี้ออก
ยิง
เป็นยี่สิบ
เอ่อลงจากฝีมือ
เนี่ยทิ้งโกโจไงเฮียไม่ต้องไม่ศรัทธาอาจารย์
ก็อ่ามันมันจะจั่วก่อนจั่วแล้วค่อยสเปรย์กี่ใบก็ได้ ที่ไม่พอเมคาอ่าอันนี้กำลังนึกพลิกอยู่
ห้ามปัดห้ามก่อนเหมือนเดิม
อ่ะพี่ run effect นี้ก่อน
ยกสองใบ
อ่ะ
แล้วก็
แวนจะเป็น
run effect นี้แล้วก็
กูก่อน
run effect นี้เมื่อเชิญบนหนึ่งเขาเชิญหัวกอง
มาแล้วกูแห่ได้แล้ว
เป็นพอเมคาหยิบขึ้นมือ
สี่สิบสาม
หา หาตัวกัน
อ่ะ run effect นี้ต่อ
เปลี่ยนสองพอ
เมื่อเชิญเคยอัญเชิญแล้วสามครั้งขึ้น
เป็นสามพี่
โอ้ย
อ่ะ สองครั้งอ่าอัญเชิญสองครั้งคิวหนึ่ง
กูชอบเลยอย่างนี้
สามครั้งจั่วใต้หนึ่ง
ผมไม่ชอบการ์ดรู้โลก
ที่ข้าง
อ่ะคนนี้เมื่อเชิญจั่วหนึ่งลบหมื่น
หมื่นสี่
อ่าแล้วก็คนนี้เมื่อเชิญ
แค้นแค้นแล้วไปลิ้นกูแค้น
หยิบเผ่าเมคา
ทำให้กูล่วงแรง
จากแคททุกๆสามครั้งหยิบเผ่าเมคาหนึ่งไปขึ้นมือ
กูจะขึ้นแล้ว กูจะขึ้น master แล้ว
ไหลอยู่
ไลท์
โอ้เจ็ด
กูล่วง
เป็นแค
แปดเขา
มากู
โต
หยิบสองใบขึ้นมือ
ไหลอยู่
อ่ะเหมือนกัน
กูล่วงทั้งลงเลยเฮีย
สกิล
หยิบหมด
คอ
ถ้าเทิร์นจั่ว
จากโซ
โอ้แบบนี้เหรอ
คอคอ
อ่ะ จะตีละแอคเสร็จ
อ่ะทิ้งฮิว
เป็นนิวตีเมื่อตีฝั่งใช้เมจิกฟรี
ไหม
สิบสามตี
เอ้ยฝั่งใช้เมจิกหนึ่งใบ เมจิกใบนี้บอกว่าถ้าพี่หกเขาขึ้น
ผ่าน
มันจะถือเป็นคอสี่อ่ะ เป็นจอหนึ่ง
ถ้าเดินจอดครับ
ในเทอร์นี้ทั้งสองฝ่าย
อ่า
ไม่มี
ทิ้งมือ
อ่า
อะไรเลย
เสร็จกัน
ใช่ในเทอร์นี้ อ่า
ไลท์
สำเร็จฝั่งข้ามไม่สามารถสั่ง
เสร็จโลครับ
นี้ก่อนเลย
อ่าสำเร็จนอกจากสีเหลือง
สิบสามตีแวนครับถ้ากาดจากมือของการ
ห้ามตีห้ามกัน ห้ามใช้งานการ์ดในมือนอกมือยกเว้นสีเหลือง อ่ะเทคเป็นนิวโอเวอร์เขา
โอ้โห
กูเซนดี
อ่าสั่งใช้จากเอฟเฟกต์นี้กินหนึ่งไลท์บอย
นึกว่าโลหาย
หรือว่าโลโลแตกไปแล้วพี่
อ่า คนนี้ไม่เข้า
ไอ้เหี้ยนี่ไม่โดนไอ้เหี้ยโดนคอสาม
คนนี้ยี่สิบสามครับ ขอห้าบาท
โอ้โหเหี้ยโดน
อืม
ไล่
อย่างนี้
ขอห้าบาทหน่อย
เรื่องหลังตัวหนึ่งพี่
หนึ่งไลเน้นๆ
ก็แล้วก็แปดพันเองพี่
เข้า
แต่กูแรมได้เจ็ดไลท์เลย
อ่าจบเทิร์น
เช็คที่ออแวนเลยพี่
บ้าไปแล้วเหี้ย
กัด
เข้าเข้า
อุ้ยเยี่ยโลกสองโลก
จั่วสองแล้วผ่านเลย
โลกสองใบ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ได้ฮิว
นั่น
เข้าเดินนะ
เอาเลยพี่
ไม่
ฮะ
ไลท์คอมไบ
ก็ก็ยังร้อนอยู่พี่ ถ้าคือถ้าฝนมันยังไม่ตกอะยังไงก็ยังร้อนอยู่
โซนหนึ่งจั่วมึงแกล้งเขาอะเด็กกูอะ
รอ
เช่เช่เมื่อกี้เช่กิกาโน่เนี่ยตีเด็กแยกไปให้หมดเลยไม่น่าเหลือไว้อยู่
มึงแกล้งเขาอะ อาจจะกักเดมก็ไม่ดูที่แปดพัน
ไม่ กูเข้าใจแหละเฮียมึงเดี๋ยวไปขา
ปล่อยก่อนแล้วกัน
หมาอยู่ไหน
กัน แต่ประเด็นคือกูอ่า
หมื่นหนึ่ง
หมาโจอยู่ไหน
มันมีไอ้ข้อสองแพนด้าลงมาใบเทคเด็กแค่ก่อน
ห้าพันพี่
หมื่นหนึ่ง
เมื่อก่อนเด็กเคียเนี่ยมันจะเอ็นตี้เด็กแกบอก
โอเวอร์เข้า
สองคนนี้ลงมาใหม่ครับ
เฮียเลย เพราะมันมีข้อสองข้อสามที่ใบเทคแกเด็กนั่นได้
คุ้มแล้วกูอะ
เอาเทนจั่วพี่
ทำไมบอกที่นั้นโดนไป
เสียมือสองใบ
โดนแบนเพราะใครรู้เปล่ากี่ไฮ
โอเค
ฮีโร่พี่
เพราะเอ่อไอตัวข้อสามนะ
สอง
มันมันโดนแบนเพราะอะไรรู้เปล่า
มือหนึ่งแวนกัน
สองหมื่นแปด
มันไม่ติด
เข้าเลย
ไอเหี้ยข้อสามนั้นไม่ติด
หิว
เด็กไฮใส่
ไม่ได้
พลังข้างนี้พี่
แล้วประเด็นคือมันมีเอฟเฟกต์หนึ่งบอกว่าเมื่อมันลิฟวิว
ขี้พลังแวน
มันดิกขึ้นมือ
สองหมื่นต
แล้วมันลงต่อ
ี
เยคีฮะ
ปีนี้
สามสิบสาม
สองหมื่น
ทุกอย่างที่เป็นซีแลนด์คนโดนแบนอะ
ฮิตมีเทคพี่
โอเคเฮีย
ป้องกันชนะอยู่กับซีแลนด์ตัวเองไม่เคยโดน
นี่แค่โทษดันเลยเพราะทุกอย่างมันเป็นดัน
อืมมันไปฮิตที่มึงก็ต้องสองหมื่น
ห่วย โพลีชายกูก็โดน
สองหมื่นนะ
จวนจวนท้ายหนึ่งลายห้าคืนไปเทคแกบอลเงินซัดฝั่งข้างหมดอะ
ขอหมื่นห้า
โดนเพราะกิงฮะ
ไม่มีติ๊กเกอร์
จัดเป็นเหลือง
เชื่อกูให้ไหม
อะ ตี
ให้
ให้
หักหนึ่งไลท์
ดิเฮีย
ไปเลยพี่
มาวางขึ้นเองใบเทคแกบอลเงินทั้งฝั่งข้างหมดโดนแบบบอลป้องเกงกีฮะ
ให้ใคร
อาจจะตายนะ
อยู่กับสีเหลืองกูต้องนานไม่เคยโดน
ใคร
อยู่กับพอเกงกีฮะมาเท่านั้นแหละ
ผม
หรือว่ากู
โดนพ่อมึงตาย
ข้างนี้เท่าไหร่ หมื่นแปด
ทุกวันนี้กูยังนั่งเซ็งเลยเฮียจากเด็กแอนตี้แต่
สามแปดกับ
เฮียสู้ใครไม่ได้เลย
ไม่มีติ๊ก
ลงมา ไอ้เหี้ยได้โลกเดียวเองไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ย
ถ้าเมื่อก่อนอะเออเด็กที่มันรู้จัก
อันนี้คือไม่ดีหรือดีพี่
โอ้ย
ไม่ดี
แอนตี้
หมื่นเจ็ด
แอนตี้แก
เราก็ไม่เคยเจอสีเทาซะด้วย
แอนตี้แกบอกเองซัด
สอง
โนมาก็ด้วย
ห้าครับ โอ้
ไม่รู้เลยว่าจะเจออะไรบ้าง
ยี่สิบสาม
สิบเจ็ด
เจ็ด
เอามาหมื่นหนึง
เจ็ด
โดนแบนเพราะกี่
ปล่อยก็รอดแล้ว
อยู่กับสีเหลืองกู
เราไม่คุย
โดนไปกี่ห้ามาโดนพ่อตาย
ทำทำไม
สิบเจ็ด สิบเจ็ดยี่ห้า
สิบสามสามได้
ขอสองหมื่น ให้ไหม
แต่เด็กในใคร
อืม
แทงเด็กบอกเขาตอนสาม
เข้าเลยพี่ ดอทิกเกอร์ให้แวนตัวหนึ่ง
ถ้าบอดกูก็พัง
ลงตัวเล็กไม่ได้ดิโดนโบกอะโดนโบกโดนโบกโดนโดนโบกคอนเราก็ลงตัวเล็กไม่ได้นะ
อืมดอมาดี อ่า ข้ามไปแล้วช่างมัน
ลงพังโบเลยอะบอกเมื่อกี้กูพังเลยอะเจอนิกอะ
ตีแวน บาสหนึ่ง
โอเวอร์เข้า
เจอเจอไล่เมจิกไปแล้วไม่เดียว
ทิ้งมือ
ไม่มีอะไรเลย
นิก้า
ไม่ได้ไม่กี่กว่าแค่
นิก้า
นิกบอกอะพอเด็กรถใช่ไหม
อันนี้ก้าแมน
บอกคอนไปทั้งหมดอะ
สิบสามถ้ากาดจากมือ
แบบนี้
กูก็พังทั้งบอร์ดเลย
ชี้เดียว
สิบแปด
ว่าดึงคอไงตัวเล็กมันก็ดึงคอได้
ร้อย
แปดยี่สิบยี่ห้าพี่สามสามห้าพี่
สิบแปดครับ
เออจำเอ
สองได้
เอเบฟข้อสามนั้นได้ปะ
ใช่แล้วอย่าโอเวอร์อีก
ห้า
เบฟข้อสามที่เป็นงูบอกว่าเปิดสอง
ไม่มี
มือหนึ่งดอกหนึ่งอะ
ดอทิกเกอร์
โอเค
รีใหม่ LT
พลังข้างนี้จวน
ติด อยู่ดีอ่านิก
เข้าสู่จั่วแล้วค่ะ
ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
ตีแวน
เว้ย
เป็นอาชีพไปถึงไปแล้ว
เท่าไหร่พี่
อะมาเป็นสามลบสองเป็นสองอ่าหนึ่งเหลืองหนึ่งม่วง
สิบห้า สี่หมื่น
ข้าง
ฟอน
ลงมาเปิดสองมือหนึ่ง
นี้เท่าไหร่พี่
ยี่สิบสาม
อ่ามือหนึ่งดอกหนึ่ง
ยี่สิบสี่หมื่น
ทุกครั้งตีมันลงลงมาข้อสามอ่าข้อสาม
สี่หมื่นเข้า ปล่อยข้าง
ตีข้อหกกลับมือ
ที่ออแวน
สี่หมื่น
สามห้าพี่
โอเคใช่ไหม
อ่า
ผ่าน
เข้าใจ
เกือบเกือบ
มือเหลือกี่ใบ
ไม่แปลกแค่ทุกวันนี้ผมผมโดนแบนด้วย
สาม
ปิดยังไง ปิดได้หรือเปล่า
บอกเอ็กไม่โดน
เฮ้ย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 
เชื่ออวิตอรี่
เวอร์เกินเวอร์เกิน อันนี้เวอร์เกิน
ชื่อชื่อวิตอรี่ไฟก็ก็
เอ่อทิ้งเดียนะพี่ เราต้องทิ้งใช่ไหล
ก็ก็หลังบ้านได้เฉย
ไหลในฮาเลมโซบาร์หนึ่ง
โอตีด้วย
บวกห้าพันบวกห้าพันพี่แค่นี้เหรอพี่
เอ้ยไม่ใช่เอไซต้าเฟรมปะ
หมื่นแปด
มัน
ห้ามเอามือลงมากาด
ไม่มันไอวิตอรี่เฟม
หมื่นแปดตีนี่
เออในมือไม่รับเทคอีกฝ่ายแล้วก็ถ้าอยู่ในแอคเทค
เอฟกะ
ได้เดียว
ของคู่ต่อสู้คอร์สสอง
มันกะมันเซ็ตหมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
สามหมื่น
เออไซต้าเฟม
เดิน
สองได้
แรงเหมือนมาพูดถึง
ฮิวฮิวก่อนแล้วหนีตายก่อน
พลังใคร
หลังแวนเลยพี่
เทคบนเทคบน
เช็ค โอเคหมื่นห้าพี่
ถ้าของคู่ต่อสู้ถ้าอยู่ในเทเซปคอกันสอง
ปล่อย
ห้าสอง
มาเดินพี่
รถอะไรมั่งแดงสองฟ้าทุกสี
จั่วเทปหน่อยลูก
ที่พูดมามีรถไปแล้ว
เดี๋ยวก็โอเวอร์อีกเดี๋ยวก็ตายอีก
จั่วเพอ
ใช่ทุกคนไปหมดอะ
โฆษณาอะไร
ไม่เหมือน
แล้วมึงดู
ทำลายเน็กซัสคู่ต่อสู้หนึ่งใบแล้วระเบิดสเปียร์สปีดดีทีที่ใครก็ได้ดีทีลงกันไม่เกินมือ
จั่วหนึ่ง จั่วหนึ่งเสร็จปุ๊บกูจั่วได้อะไร กูจั่วได้ลูก
หรือทำลายสองโบ
แล้วมึงดู
แปะฟรี
หัวอา
เสกโดนอย่างกับ
หัวอาหัวอานี่เอ้ยหัวดีแล้วหัวอา
เสร็จโลกใบหนึ่ง ขอเขาไปจั่วหนึ่ง
ไอเชียโหแม่ง
อ่านี่หัวซี
ที่นี่ก็เก่งอันนี้
นี่หัวซีก็
โซ
สกิล
โกง
วีโวดอยใช่ไหม
คอมไบ
เว้ย
เจ็ดโมงสามบริบาลที่จะชาร์จได้เบิร์ดระเบิดแล้วก็แล้วก็จ่ายแปดโจสองโจสองนำนำการเบฟสปีดเบฟแคมเกอร์จากแคสไปในขึ้นมือ
โดด
ฉลาด เอาเอาเอาแฟดบวกสามพันออกเพิ่มเบิร์ด
ไม่ไหว
แรง
ฉลาด
แรงไปควายไปดิทีเนี้ย
เนี่ยเนี่ยดันดันช้าอะไรไปจะเก่งตัวไหนก็เก่งไปแล้ว
มาพี่ ผมว่าผมไหวอยู่
เออเหี้ยหัวซีที่มันยับขีด
ไม่โอเวอร์อะ
คิด Excel อะไรวะแคนเซิลมาใช้
อ่ะ เบาๆก่อนแล้วกัน สองสามสองหมื่นสามห้าแปดพันสามหมื่นหนึ่งแวนกะ
หัวซีพ่อมึงตายหัวซีหัวมึง
ถ้าเกินสองหมื่นนี้ไม่เบานะพี่
ยุบอย่างเงี้ยเหรอ
สามหมื่นหนึ่งสามบูทไหม
ของซีอาร์เขาเก่งเขาเก่งเขาเก่งกาลิโล
เท่าไหร่นะพี่
สามหมื่นหนึ่งเอาสามหมื่นหนึ่งดีกว่า
สามหมื่นหนึ่ง
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ตัวไอ้เหี้ยเนี่ยน่ารังเกียจ
สามสามพี่
นี่ไงติดโห
ตีแวน
ร้ายวงสามบริวารชาร์จให้หมดเลย
สี่หมื่นห้า
เอาไม่คุย
นิก
เช็ค
เอ่อเออว่ะนิกชาร์จได้แต่ชาร์จเบฟ
เปิดสองใบเด็กเรานำการ์ดจากที่แสดงนั้นหนึ่งใบขึ้นมือ
อืมบาร์นี้
เปิดสองมือหนึ่งดับ
ทิ้งมือทิ้งออฟฟิศแล้ว ไม่สนแล้ว
ไม่สนอะไรแล้วนะพี่
ไอ้หยิบ
แล้วก็
คองอสองตัวหนึ่ง
ลบล่างตีเอ้ยลบล่างข้อสาม
แล้วการที่
สองมังกรเปิดหนึ่ง
สามารถแล้วก็หลังจากนั้นสามารถนำคอหนึ่งเมตรบนแกนวอลเกอร์มา
เออ
สามหมื่นสาม
แกนวอลเกอร์หรือเน็กซัสของเราหรือคู่ต่อสู้หนึ่งเมตรไปวอยได้
มือไปหนึ่ง
เออ อยู่ดีนิกได้
คอนิก
อยู่ดีนิกได้รับสุดสุดพ่อมึงตายเหี้ยเหรอ
เวฟตีคอไม่เกินหกหรือขึ้นมือ
กระจก โลก
ลบล่างการคอสอะไร
เพราะตัวล่าอะไรก็ได้ปะมันคอสามขึ้นไปอะ
ครั้งนี้แรงสุดครั้งนี้เบาสุด
ที่อันนี้มันก็คอสามกันหมดแล้ว
ไม่
สองหมื่นห้าสามหมื่นห้าสามหมื่นห้าห้าหมื่น
การเบฟเหรอ
แต่เขาแต่เขา
การเพี้ยอะไร
ข้างนี้
ที่คือลงคอสามเสร็จปุ๊บพอถึงขั้นก็ไปอะไรวะ
ข้างนี้แรงไหมพี่
แรง
ไปคิดเอตัวนิกตัวใหญ่แล้วเบฟตี
หกหมื่น
โอ้ไปดีกว่า
ไม่ มันเอามา
แล้วก็ยิงได้ตามที่โบ
หกหมื่น
มันเอามาเล่นต้นเกมไง
เออ
หาของ อ่ะมันลงมาเช็คหาของได้ทุบของขึ้นมือได้
โอ้ ไม่อยากทิ้งอะไรเลย
ทุกของมือได้
มือมีเท่าไหร่นะพี่
การเพี้ยอะไรเนี่ย
สามใบ
สาม
และที่สำคัญกระตุกคอได้
เต็มมีสองเต็มมีสี่
ไปเลยพี่
การเพี้ยอะไรเนี่ย
ที่สำคัญคือกระตุก
ผ่าน
หัวสีเหี้ยอะไรเนี่ย
คอได้
เอาเดินจั่ว
พ่อมึงตาย
ไลท์พี่
หัวซีใช่ไหม
หัวทีเหี้ย
ก็เป็นจากที่อะไรวะไอเชียมิโกะเอ้ยไม่ใช่มิโกะดิ
แต่มันมีกล่อง
ตัวเหี้ยหนึ่ง
ของมันนี่ว่า
ที่ว่าเออโดนไปหรือใบหนึ่งปะ
แล้วก็เซ็ตแล้วก็เซ็ต
เอ่อโอเมียวราชิ
เออโอเม
คิดว่าคิดว่าผมจะรอดคิดว่าผมจะรอดตานี้ไหม
มันโดนแบนแล้ว มันโดนแบนแล้ว
รู้ว่าอิซาซาโอปะ
หิวไหมพี่
ถ้าโอเวอร์
รู้ว่าอิซาซาโอปะ
รอด
ฮะ
ถ้าโอเวอร์รอด
มันโดนแบนเพราะใครวะจำไม่ได้อะแต่เอามันโดนแบนเพราะม่วงสามเด็กใส่หมด
Overlord ใช่ไหม
สิบแปดพี่แวนการ์ด
อ่าม่วงสี่เด็กเบต้าใส่หมด
เข้าเลย
เอาดีพี่
เดอีซาเฮล่าเฮ
เฮ้ย
โอเวอร์
กูสามใบ
ใส่หมด มันบอกว่าอะ
โอ้
เมื่อทั้งสองฝ่ายจากคอชาร์จคอชาร์จจากไร
ไม่มี
คาราบาสหนึ่งพี่
มันก็ลงเฮอะบูบอร์ดเสร็จแล้ว
ไปนี่
ทำโคเสร็จแล้วเราค่อยลงโอเมียอะไรชิ
สิบแปดเท่าเดิม
อ่าขอชาร์จไหมครับ
ซัด
ชาร์จ
กูเปล่าวะ
ก็คอพอแล้ว คอบนไปว่ามันพอแล้วมันก็เลิกชาร์จ แล้วก็ลงโอเมียอะไรชิ
ลุ้นลุ้นลุ้น
แล้วตอนมันบอกว่าอันเดฟ
กระจก
ตีตีไม่ได้กันไม่ได้อันเดฟ
เออแล้วทีนี้ฝ่ายจะคอชาร์จคอชาร์จได้
ใช้หนึ่ง ใช้สอง
เจ็บเลือด
ชาร์จได้ชาร์จได้
ชาร์จได้แต่แค่ขอเจ็บหน่อยนะอะไรเงี้ยขอเจ็บหน่อยนะ
เปิดเบอร์ได้นะ
ยี่สิบสามพี่ Vanguard
เสียไรเปิดได้ มันนับว่าเป็นเสียไรเสียไรโดยหนึ่งใบ
ครั้งยี่สิบ
ดีแล้วเดียที่เดียเดียที่เสียแล้วเปิดได้คือดีแล้ว
ปล่อย
โอ้โหแต่กูเคยพิเศษ
ขี้ตาย
พวกพ่อมึงตายขนาดนี้ไอ้เหี้ย
เย้ พีจีบนมือสี่ใบเกือบตาย
เหี้ยนี่ก็โหด เอ้ย